มาแล้วนะครับ
กูรู้
เจ้าโตคือว่าท่านใด
เออ เอา ฮะ บอ ก็เอามาหา นี่ดิ
ปกติกระทายนะครับ
นั่นเห็นไหมล่ะ
ฝากพี่น้องเบิ่งเลยเด้อ
เออ
แต่วันนี้พอดีน้องมาเร็วนะครับผมก็เลยไปทายครับเบิ่ง
จกเอาเลยเหรอ ไม่ไหน
<laughs>
แต่ว่าแต่เรายังขโมยเลย อ้าว เอาเขาก็พากันได้สีฟ้าเอาบอแมนได้นี่
เออเขาได้กันหมดเนาะ
อ้าว
เราได้สีชมพู
ครับผม
เขาก็พากันได้สีฟ้าบอแมนได้นี่
มาหอดจอดถึง เอาพอกันใส่ก็เอาวะ <laughs>
โทรศัพท์นะโอเค
เออ ว้าว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค ขาเราแตกนี่มันยังไม่ได้เช็คขาเราเลย มั่นใจมากใส่ขาสั้นวันนี้ ทาครีมหรือยัง ทาแล้ว
199 บาท
199ครับเต็มถังเลย
เต็มถังเลย
เต็มถังเลยเต็มถัง
199
เจอกันแน่หน่อยเซ็กซ่า
จำได้ปะเนี่ย จำได้อ๋อนึกว่าจำไม่ได้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเซ็กซ่าเจอกันเลย
อ๋อดีครับ
เออ
จนได้จนได้ แฟนคลับกำลังยัง
เข้าแล้ว สลายม็อบสลายม็อบ
รถมารถมา
ส่งมองไทยหรอกเดี๋ยว
ใครจะถ่ายรูปเข้าไปเลยนะครับ
มองไทยไปเดี๋ยวออกไปเอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พระเอกสุดฮอต สวยงาม
FC มาหลายเลยครับผม
บ่เห็นกันดน
ก็มาแล้วครับ
ครับผม
ดาราดังมาแล้ว
บ่เห็นกันดนก็ยังตาหักคือเก่านะครับ
ครับผมก็เห็นกันดนกับตาฮักคือเก่าพี่เอ็นจีกับตาฮักคือเก่าแล้วครับ มาเพิ่งมาเหมือนพร้อมกับน้องนี่แหละครับ เจอกันในปั๊มเมื่อกี้
อย่างนั้น ได้ข่าวว่าลูกพี่สั่งอัน ปลาแดกทอดบ่ <laughs>
ป้ายืนอยู่ข้างกันคือแม่กับลูกกันแท้
เอ้าพี่หมอน สลับกันเฮาอันนี้ที่ถืออันนี้ให้ เจ้าถืออันนี้แล้วก็ถ่ายรูปให้นำเนี่ย
ได้ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ แม่แย่เป็นสาวหรอ อ๋ออุ๋งอิ๋งหน่อยซ้ำใดแล้วอุ๋งอิ๋งหน่อยใหญ่ซ้ำใดแล้ว
แลนแล้วเว้าเป็น นะครับพี่น้อง อีลาก็ทำตามหาอุ๋งอิ๋งหน่อยนะครับ
ยินดีนะ
คือเขา กับเสา ลงลม โอแขนต้องมา ไปกันเล่นเด้อไปกินให้ซุ่มลอกกบลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง <laughs> เบรกแป๊บนึงลิขสิทธิ์ครับใหญ่มุมครับพี่น้อง เมื่อกี้ลิขสิทธิ์เขา <laughs> ครับ เมืองครับ แม่หน่อยครับ หามันมาครับเดี๋ยวมือแรงซองมือแรงซอง <laughs> เดี๋ยวมือแรงขอซอง โอ้โยโยโย โยโย นี่ครับ
พลาดไม่ได้ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีนัดกัน
พอไทย พอไทยนะพอไทย
29 พฤศจิกายนนี้ที่หลังปั๊มปตทปากซอยกิ่งแก้ว 13 ถนนกิ่งแก้วกับคอนเสิร์ตสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเตยเสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมความมวลซืนความยิ่งใหญ่โดยหนุ่มโจโจมดินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอองแอมเพชรบ้านแพงพระเอกหนุ่มออฟสุรพลต้นวิมลชัยสุสายใจฝ้ายนิรมนปันปันจริยาตลกนำทีมโดยใจแหลมรังพร้อมด้วยพระเอกนางเอกทีมงานดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์ล้น
นี่ครับบรรยากาศ สาว มาแล้ว นี่นะครับเวทีกันนี่นะครับ อย่าลืมมาพบพ่อกันนะครับ หลังบับบอทอก่อนถึงซอยกิ่งแก้ว 13นะครับพี่น้อง
รู้แล้วรู้แล้ว
เวทีกว่า
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับไม่ต้องกลัวบังครับเข้าไปเลยครับ
300 ชีวิต 29 พฤศจิกายนนี้ที่หลังปั๊มปตทปากซอยกิ่งแก้ว 13 ถนนกิ่งแก้วแกละเอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว
เย้ทอมหักสองเฮา แม่เบิ่งกันไปโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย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  โอ้ มี ไปรูเลย
มันใช่ที่อยู่
เออ
ไอ้หาดใหญ่อะ
เออ
น้องอะไรที่หิวข้าวแล้ว
ปาด โอ้ตุปูตุปูอยู่ ซ้อนๆนะครับพี่น้อง จังไดก็ เอา อย่าลืมมาพ้อกันนะครับมื้อแลง
ถนนกิ่งแก้วและเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเชิญ
อันบัตรเดี๋ยวไม่หน่อยไม่หน่อย ไม่หน่อย บัตรได้แต่บัตร อ๋ออยู่กับพ่อเอก
นำทีมโดยบอสโจโจบดินทร์อุ๋งอิ๋งออมแอมเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยพระเอก
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้าน
สุรพล
โยโย่ ลิขสิทธิ์บลิขสิทธิ์บ่ครับเว้าแทรกนี่เด้อครับพี่น้อง <laughs> เอา เอาโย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  โย เอากระเป๋าล่วงแม่กระเป๋าล่วง
พลาดไม่ได้ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่นะครับบรรยากาศพอไป FC กันยังมาบ่ทันหลายครับ เพราะว่า วันนี้วันเสาร์เนาะมันยังเป็นวันทำงานอยู่ บางหมองอ่ะเลิกงาน5 โมง
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมความม่วนซื่นความยิ่งใหญ่โดยนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงพระเอก
ถ้าขายตั๋วบ่มื้อนี้ ขายตั๋วอยู่บ่
ฝ้ายนิรุมนปัน
ตั๋ว
จริยาตลกนำทีมโดยใจแหลม
กำลังนำหาไอ้ของที่สั่งกันวุ่นเลยตอนนี้
หนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์
ลูกพี่สั่งของกินไปนะกำลังนำหาวุ่นเลยตอนนี้
29 พฤศจิกายนนี้ที่หลังปั๊มปตทปากซอยกิ่งแก้ว 13 ถนนกิ่งแก้วแกละเอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพทราบให้ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
เออ ครับผมเดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง โอเคนี่ฝากไว้สำหรับครับ